สวัสดีครับผมบุญ Channel วันนี้จะมารีวิวเหรียญพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ทุกๆคนได้รับชมนะครับผม เหรียญเต่านะครับผมเหรียญเต่า รวยมหาเศรษฐีนะครับผม เต่ารวยมหาเศรษฐี หลวงปู่แสงจันทวังโสวัดโพชัยอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับผมพ.ศ. 2562นะครับ สร้างปี 2562นะครับผม หลวงปู่อายุ100กว่าปีแล้วครับผมนี่100กว่าปีแล้ว109ปีแล้วครับผม109ปี ครับด้านหลังนะครับผม ให้ทุกคนให้รับชม มีบาร์โค้ดด้วยนะครับครับผมเห็นไหมครับผมบาร์โค้ด ตอนนี้หลวงปู่ยังอยู่นะครับผม หลวงปู่ยังอยู่ อายุ100กว่าปีแล้วนะครับ5แผ่นดินเลยครับผม เต่ารวยมหาเศรษฐีหลวงปู่แสงจันทวังโส วัดโพชัยอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับผม พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ พระเกจิยังมีชีวิตอยู่นะครับผม พุทธคุณเปี่ยมล้นเลยครับ100กว่าปีนะครับผม สร้างปี 2562 ให้ทุกๆคนได้รับชมนะครับผม เหรียญหลวงปู่ เหรียญเต่านะครับรวยมหาเศรษฐีหลวงปู่แสงจันทวังโส วัดโพชัย อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมครับผม ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ